คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแก้ไขพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่รวมทั้งให้สถาบันการเงินและเครือข่ายมือถือร่วมรับผิดชอบในความเสียหายด้วย
นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแก้ไขพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่ยังส่งผลกระทบสร้างความเสียหายให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องมีมาตรการเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหาโดยพรก.ฉบับดังกล่าวมีสาระสำคัญเพิ่มเติมจากฉบับปีพ.ศ. 2566 เช่นเพิ่มอำนาจการดำเนินการกับแพลตฟอร์ม P2P ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเพิ่มหน้าที่ให้ Telco Provider ระงับซิมที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดให้ธนาคารต่างๆส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีม้าไปยังปปง.เพื่อตรวจสอบเพิ่มบทลงโทษแพลตฟอร์ม P2P รวมถึงธนาคารที่ไม่ปฏิเสธการเปิดบัญชีของคนร้ายผู้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลและให้สถาบันการเงินเครือข่ายมือถือสื่อสังคมออนไลน์มีส่วนรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งนี้หลังคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพรก.ฉบับนี้แล้วจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้ทันทีคาดว่าจะสามารถประกาศบังคับใช้ได้ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้านนางรุ่งมาริกามาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดเผยว่าธปท.สนับสนุนหลักการของร่างพรก.ดังกล่าวและได้ร่วมให้ความเห็นเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการยกระดับมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงการกำหนดกลไกที่ผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องต้องร่วมรับผิดชอบและชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นนโยบายที่ธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญและอยู่ระหว่างการผลักดันร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามธนาคารแห่งประเทศไทยจะประกาศกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบและแนวทางที่พึงปฏิบัติสำหรับสถาบันการเงินให้ชัดเจนเพื่อใช้ประกอบการพิจารณาความรับผิดชอบในความเสียหายที่เกี่ยวข้องภายใต้พรก.ฉบับนี้และกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องต่อไป ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน